สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ
นะสันตัว
อย่ามาหาสวัสดีครับอยู่นี่เด้อ
ช่องกานต์ชัย ลำเพลิน Official ครับตอนนี้
เห็นบ่นี่มันบ่ไปบ่มาอยู่นี่
เจ้าปลุก
ปิย ตอนนี้ปิยพรกำลังแบบว่าศูนย์เพราะว่าเน็ตเลาบ่ดีครับ เพราะว่าบ่จ่ายเน็ตจักเทื่อก็เลยสิมาศูนย์หน้าศูนย์หลังบ่ได้เดะเฒ่า
ใจไปฮอดปีหน้าพุ่นเนาะ
อากาศ
แต่
เอาจั่งใดฮะ
แฮ่งร้อนอยู่นี่ติ
แต่ว่าอั่น
เออ
กับละน้อยคือสิบ่คือแล้วล่ะ เพราะเขาถ่ายเทื่อละสามเครื่อง พี่น้องเอ้ยเอาเปรียบผู้เฒ่าคัก
เขาโหลดพร้อมกันเลยนี่
เขาโลดพร้อมกันแหม
เออ
สิมาหลอกกินกาแฟเราจอดจอดเราซื้อให้กินก็ได้ดอกละน้อยบ่ต้องออกวางแผนก่อนกลอุบายปานนั้นดอก
เออ เออ
ข้อยทักหาหัวหน้าเจ้าก่อนข้อยร้อนแรงข้อยสิเบิกเงินซื้อพัดลมก่อน
ฮ้อนอีหลี
ฮ้อน อ้าวพัดลมอยู่นี่ไปไส
ร้อนโพด นี่ข้อยออกออกมานี่ยังว่า
เออเออ
นี่เด้
นั่นแหละ
มื้อนี้หาเจ้าภาพมาเพิ่นก็สิได้ใช้
เจ้าภาพบ่มาดอกบ่มีดอก
บ่มี
เรามีพัดลมจักตัวอยู่ข้างนอกนี่
เจ้าภาพมาเขาเปิดแอร์ปึ๊บโลด
สองตัว อ๋อ
เออ
เปิดไว้จั่งเป็นหยังแอร์ซั้นรีโมตแอร์อยู่ไสข้อยร้อนเนาะ อากาศร้อนกะด้อเนาะ
ผู้อยู่ไกลได้มาติดตาตานบอกคุณไป
เชื่ออยู่ติ เขาไปเบิ่งตั่ว
ลาหนูพึ่งมา
เขาไปไล่เบิ่งตั่วการ
รับใส่
แม่นแล้ว
ใช้รถ
ไทย
เจ้าของ
บ่แม่น
วง
นอน
มึงเชื่อกูอยู่ติ เขาไปเบิ่งดู
มี หลักฐานภูมิลำเนาอยู่ต่อแดนอีสานไทย
เออ
และคุณผู้ฟังให้จำไว้
การใช้ลำโพง
บ่ต่ำกว่าแปดแล้ว
ใครเคยไปบ้านนอกอยู่
วู้
เท่าใด
โอ้ยบ่แม่นซาวกว่าแล้วบ่
บ่มีไหม
มื้อนี่นี่นับห้าชั่วโมงนี่หนึ่ง
บุรีรัมย์ไป
รถตู้ขาว
สอง
เออ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองโอ้
ตายเลยแม่
สิบสองสิบสามนี่คลิปสิบสี่
เออ
อิหยัง
หมู่บ้านหมู่บ้าน
ปานนั้นสิมาแข่งน้ำเฮากินกาแฟ
หมู่บ้านเราได้หมู่บ้านเราได้สิบสี่คลิปหมู่บ้านนี่
สิบเก้า
สิบเก้าบ่
มื้อนี้สิเอายี่สิบ
โอ้ย มันสิมายี่สิบหยัง
อุ๊ย พี่นัทสุรศักดิ์มา ไปถ่าย
เอาใส่ไม่ยี่สิบนี่ก็สิบสี่พอแห้งแล้ว
ไปไปถ่ายนัดไป
ว่าแต่บ่ายโมงหนึ่ง
ไปถ่ายนัดอย่าพูดมากไม่ได้
เศร้าหากี่ดอกหมื่น
สามสิบ
เออ
ถ่ายนัดเร็วเร็วเร็ว
ลามานำกันกับน้องสองคนนอแฝดอยู่
เน็ตแรงมากเลยปวดปวด
ศรีสะเกษนอเมืองบ้าน
ไอ้บ้าเอาเน็ตมาให้ดีกว่า
เซนนให้ได้ข่อยอยู่นี่
ทาน ดอกแวไป
พ่อสวัสดีค่ะ
ลาไป
อ้าว
กินข้าวน้ำกัน
ออมแอมมาแล้ว
มาแล้วค่ะ
แฟนนอแฟน
นาคือกันครับอันยังเกาะ
ปอมแปม
เออนาคือกัน
เวลาให้
หมอเดียวกันบ่ลูก
แรงดอก
โอ้ย
ไม่ค่ะ คนละหมอค่ะพ่อ
ลางเยี่ยม
พ่อยุทธสวัสดีจ้า
พ่อยศสวัสดีครับ
ที่เตรียมของตอนตาม
หมอเดียวกัน
นอบานเพิ่น
แอมมาแล้วมอมแอมกับปอมแปม
ดึงใจความมอบให้แฟนๆได้หูเหตุการณ์หลักเคยได้ฟังมาดอทาน เวลาผ่านมาทันโดนเ
ติวนะครับ ติวข้อสอบครับ ออมแอมได้กี่กรแล้วลูก
ลาดันดุนไปไหล
หนูท่อง
พี
ตัวนี้จำได้แล้วค่ะ
่ก็บ่สม
อ๋อ
ตัวตัวโศกแต่ว่าจะเดี๋ยวมาลำให้พ่อ
ระวังซ้
แม่น
ฟังว่ามันถือ
ำลาหัน
แม่นแม่นแม่น
ทำนองบอลเนาะจ้ะ
มาลำน้ำสาวหน่อยวงลำเพิงไปเสด็จ
จัดไปจัดไป แม่ติ๊กเด้
ถ้าลงรถ
อยู่ตายยังหันบ่ฮ้อนติ เจ้า
กำลังเบิ่งไล่อยู่
เจ้าเราเจ้าสตาร์ทให้เราติ
บ่เลยเนาะเพราะว่าเฝ้าลงได้ใจขาดได้
ข้อยคือจั่งเห็นนัดสุรศักดิ์
มาเห็น
มานี่มีเรื่องต้องเคลียร์กัน
ไหน
นัดน่ะ
มันมาเหรอบ่
มาแล้ว ทำไมเป็นคนแบบนี้
ครับ
ทำไมเป็นคนแบบนี้
เป็นคนยังไงครับ
ทำไมเป็นคนแบบนี้
ทำไมอ๋อมันมันแหลบเหรอ
ทำ ทำไมทิ้งกัน
ทิ้งอะไรผมไม่ได้ทิ้ง
อย่ามาพูด
เอานั่น
เธอไม่รักพี่ใช่ไหม อุ้ยพี่พะนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้ก็เต้ยเสดิร์ดแบนด์นะครับผมอันนั้นอันเต้ยเสดิร์ดแบนด์
เสดิร์ดแบน เสดิร์ดแบนได้อีกผมไม่ผมไม่ได้ทิ้งนะ
โอ้ยอ้วนขึ้นไหม
อ้วนขึ้นอยู่ครับ
เนี่ยอ้วนไหมอ้วนมากเลยเหรอ
ไม่ ไม่นะ
อุ้ยดีใจด้วยนะ ติดสองตอนนี้เพลงกำลังขึ้นมาเรื่อยๆ
เพิ่งเพิ่งถึงหนึ่งล้านวิวไปเมื่อ
อ่า
สองวันที่แล้วครับ
หนึ่งดีใจด้วยดีใจด้วย
ขอบคุณครับต้องขอบคุณ
ขอให้ เพลงต่อไปจวดอย่างเดียว
แม่นว่าสิ
อืม โอ้เป็นน้าอันข่อยแซ่น่ะละจังได้หลาย
อันนี้อัดคลิปไลฟ์สดครับเนี่ย
ฮะ
อัดคลิปไลฟ์สด
อะคลิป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 
เพลงมวนคักเด้อจะบอกให้ซุ่มนี่ร้องซุมือ
เออ เอา คอยขึ้นรถคอยฟังเพลงเราประจำเสียง
เนี่ยซุ่มนี่ก็ร้อง
เพลงหยังเพลงหยัง
ธรรมดาแต่ว่าใส่ไข่
ธรรมดาแต่ว่าพิเศษใส่ไข่ ไม่พอขึ้นรถแล้วมักเปิดไหม
ไม่ธรรมดาแต่ว่าหยือ
อยู่เขาบอกเยอะแล้วเขาเป็นศิลปินเดียวล่ะ
เยอะจริง
หนักที่ทิ้งหอนเถอะ
ผมก็ตื่น
ถือเขาตำอุ้ย
ตำยัง
ตำบักพริก
ไม่ก็แบบว่า
อืม
ก็คิดว่าทุกคนอยู่กับแบบว่ามันกับ
อืม มันเป็นโอกาสดีเนาะ
คือผู้ใหญ่เพิ่นเนี่ยแม่นโอกาสเราก็ต้องคว้าไว้ครับผมแล้วก็
อืม
ไล่สดเป็นบ่เนี่ยบ่เรียกว่า
ก็สิมีบางคนเด้พอแบบว่า เดี๋ยวหยือจะไม่มาแล้วเหรออะไรอย่างงี้แบบอยากเห็นหยือ
เออเออกันเนี่ยนี่ก็ยังใจหายนะกูสิหยอกไผเนาะว่าบัดนี้ปกติเราก็หยอกกันทุกวันเนาะ
เออ ครับแบบว่าอยากเห็นหยือใส่ชุดเพชรอะไรอย่างงี้ก็แต่ว่ากับ
อืม เออ เพราะว่า เพราะว่านัดใส่ชุดเพชรแล้วมันมันดูดีไงมันมันหุ่นบอกง่ายคือใส่แล้วมันเป็นตะเบิง
มาแล้วครับพี่น้องเจ้าของเพลงธรรมดาแต่ว่า
เราเราใส่ชุดเพชรแล้วมันเป็นตะเบิง แต่ว่า
คิดถึง
ติดสองมาแรงแล้วก็ตอนนี้ตอนนี้
พิเศษ พิษยังเกาะ
ล้านล้านวิวไปเรียบร้อยแล้ว
ล้านวิว
อืม
ครับ
ละน้อยนั่งก่อนนั่งก่อนจะเพิ่งถ่ายนั่งก่อน
ยินดีด้วย
ทำไม
ละน้อย นั่งก่อน เรา
ถ่ายไป
ถ่ายอีนัด
ธรรมดา
บ่มีคนเบิ่ง
จริงเหรอ
เออ
ธรรมดาแต่ว่าพิเศษนะครับ
ต้องขอบคุณทุกคนขอบคุณแฟนคลับสาวน้อยขอบคุณแฟนคลับน้องนัทแล้วก็ขอบคุณนะครับผมอิงด้วยมีผลมากๆเลยที่แบบว่าเขาไปซอยกันปั่นวิวจนเพลงติดมาแรง
อ่า อืม อืม
คือนะบ่คิดว่าสิติดมาแรงเด้
เคยเคย เคยคิดว่าเอาเอาสักหกเจ็ดแปดเก้าก็น่าจะดูดีแล้วเนาะ
แค่10 11 12ก็ดีใจแล้วแม่นครับ
โอ้พระข้าว เอานัดเจ็ดแล้วนะ
อันนี้ติดเท่าไหร่สองบ่
ติดสูงสุด2มาแรงครับ
หกแล้วนะ ห้าแล้วนะจะสิไหมนอนหลับไหมวันนั้นอ่ะ
แม่น ไม่หลับครับ
เหรอ
เธอแต่ว่า
คือตอนนั้นเฝ้าหน้าจอตลอดเลย
เหรอ
เพลงเธอตอนเนี้ยมันติดหูเลยเด้
ติดติดหูแล้วติดหูแล้ว
แมนมันติด
เอาออกแหมมันติดอยู่หม้องใด
ติดหูติดแต่ อ่านะให้บักกึมเล่นผู้เดียวกับพ่ออ่า
แต่ นั่น
อืม สุดยอดนะครับอ้าวดีใจนำดีใจนำ
จั่งใดก็ต้อง ครับผมฝากพี่น้องด้วยครับ ไม่ ไม่ว่าจะอยู่วงใหญ่หรือว่าไปสะเดิดแบนด์ ก็ฝากพี่น้องให้กำลังใจแล้วก็ซัปซัปพอร์ตผมแหน่เด้อครับ
แมนสมมติว่าว่างจากเสด็จแบนกลับมาวงใหญ่คือเก่า
ก็ก็ได้มาคือเก่า เห็นไหมรถแห่เขาก็ยังมาเหมือน
ใช่ครับผม
ใช่
เดิม
ยังไง
มาคือเก่า
ยิ่ง
มันก็อยู่ในองค์กรเราเหมือน
แหละครับ
ยิ่งยิ่งมีรถแล้วก็ยิ่งสะดวกสบายนี่ก็
เดิม เสด็จแบน
ขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางก็แล้วกันขอให้เฮงๆ
แต่ว่าค่อยๆขี่เด้ออย่าเสด็จคือซื้อเด้อล่ะ
ปังๆเออ
สะเดิด
เสด็จ
เสด็จไป
สะเดอไปแล้วเนาะ
ไปกับบ่ได้เด้
ก็ก็จะมีใครนะมีเพชรพลอยอะไรน่ะ
เพชรพลอยชมพู
เพชรพลอยชมพู่
ชม่พู่เพชร
แล้วก็สุร
แล้วก็
พลอย
ศักดิ์
แล้วก็ใครอีก
แล้วก็มีอีกคนหนึ่งเป็นผู้จัดการชื่อหยัง
เออเออ
อ่าเออนั่นแหละ
นา
อีกผู้หนึ่งแม่นครับ
จำซื้อบ่ได้ผู้นั่นแหละจำอ่าซื้อ
เฮ้ยดีใจดีใจดีใจ
ฝากพี่น้องจ้างงานแหน่เด้อครับสะเดิดแบนด์เนี่ย
เอ้า เสด็จแบนทุกพื้นที่
เสด็จแบน
สะเดิดสะเดอแน่นอนครับ
มีแต่เสด็จนะฮะหรือว่าจะเป็นของอ่ารถแห่ก็ได้พี่
อืม
อืม
น้องสองหน่วยแล้วก็มีวงใหญ่
ศิลปินสี่คนเลยนะนี่เสด็จแบน
นะครับผม
ใช่ครับ
ศิลปินสี่คนเลยนะ
แดนเซอร์ 6 คน
ใช่
ศิลปินสี่
อาจารย์นักดนตรีประมาณ ประมาณ 10 กว่าคนครับผม ครบเลยครับผม
อืม ราคาราคาซ้อบอกว่าน่ารักมาก
น่ารักน่า
แม่นราคารักมาก
น่ารัก
รักน่ารัก แต่ว่าถ้าทักมาตอนนี้อาจจะได้ราคาพิเศษเพราะว่าเป็นในช่วงโปรโมท
อืม ไม่ถึงไม่ถึงหลักหก
ใช่
ใช
ด้วย
่
ไม่ถึงหลักหกนะราคาน่ารักมากเสด็จแบน
อ่า แต่บอกว่าบอกบอกว่าเลยว่าถ้าสมมติว่าผู้ใดทักมาตอนเนี้ยคือตอนนี้ยังรับคิวอยู่ก็จะได้โปรโมชั่นพิเศษ
อืม อืม โปรโมชั่นพิเศษ เพื่อ ต่อไปนัดสุรศักดิ์ติดหนึ่งมาแรงอาจจะอ่า
ราคาติ
อาจจะเอออาจจะอัพเอ้าก็ธรรมดาเนาะอาจจะมีการนู่นนี่นั่นมันก็มีรายจ่ายเกิดขึ้นใช่ไหมล่ะ
อาๆ ใช่ๆ แม่นครับ
อ่า โอเค ดีใจด้วย ขอให้เฮงเฮงปังปังๆนะครับ ตั้งใจ
ครับผม
ไปถึงฝั่งฝันก็แล้วกันนะครับผม
คิดฮอดผมแหน่เด้อล่ะ คัน
บอบอบอคือถอดที่ทักหาดอก
ไม่ไม่แต่ก็เดี๋ยวมันก็มาเหมือนเดิม
เวลาทักหานะก็ตอบหน่อยนะ
แม่น ตอบตลอดแหละ
เออ
งามเนาะ อิหยัง
ก็จะรอเอาที่หลังอืมแล้วหลอดได้ไงหลอดได้ไง
สิล้อเอานี่เพิ่นละมัก พี่เปาเพิ่นบอกว่า เดี๋ยวสิให้นู่นให้นี่ เธอเอาแบบนี้ไหม เอาแบบนี้บ
เออเออ่
เคยได้นำเพิ่นจักเทื่อ
ส สรุปแล้วบ่ได้ยัง
เออ
จนจนเขาสื่อเอง <laughs> เออก็เว้าเล่นเว้าหัวไปแต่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 พอกับเอาตัวเองบ่รอดอยู่ซุมื้อนี้
กับเสื้อเอาหลอดเหรอ หลอดโผดเป็นสิบ่หลอด
เอาขอบคุณทุกกำลังใจขอให้พี่นัทเฮงเฮงปังปังๆครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ไหนมาสอบรับบ่เนี่ย